สวัสดีครับผมบิดสันแน็คนะครับผมประธานบิดนะครับผมจะพาสมาเก็บขวด EP 127นะครับสมที่บริเวณ ถนนบ้านหนองผำนะครับผู้ชมเห็นป้ายผู้ชม บ้านหนองผำนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาชมเดินหา ไปทางบ้านเรานะครับ ผมเปลี่ยนใจว่าจะไม่ไปถ่ายที่ฝายนะครับเพราะว่า มันใกล้จะมืดนะครับ มันไกลเกินไปผม ขออนุญาตไม่ไปแล้วกัน แต่วันนี้จะพาสมมาเดินหาเก็บขวด EP 127นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับผมก็ จะได้รับชมคลิปในช่องผมเป็นวันสุดท้ายก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายเป็นประมาณ2สถานที่สถานที่แรกก็คือตรงนี้ ส่วนสถานที่ที่2ก็จะเป็น คลองสารเขียว แต่ไม่ได้ถ่ายตรงคลองสารเขียวจะไปถ่ายที่นู่นนะ ตรงเขียง ลุงอ้วนลุงอ้วนนะ ตรงนี้มีรถหนามไฟฟ้านะครับ เขามาล้อมไว้เพื่อดักวัวนะสำหรับวัวดักควาย มันจะมากินพวกของเขา เราต้องระวังนิดหนึ่งนะสมนี่ ถ้าเราสังเกตว่าเราเดิน สัมผัสลวดหนามไฟฟ้าเราอย่าไปสัมผัสด้วยเด็ดขาดนะสม นี่นะครับ อันตรายมากสมผมแนะนำเลยนะ วันนี้เราก็จะไป ผมมาเจอผักตัวนี้นะครับ เราก็จะถ่ายที่นี่เสร็จแล้วก็ไปถ่ายที่ กองนะครับผม ก็จะเหลือแค่ ไม่กี่วันนะสม เหลือแค่1วันนะสมก็คือวันพรุ่งนี้นะสม ผมก็ต้องแบบไปไล่ลงคลิปผู้ชม วันนี้ผมปล่อยคลิปไปประมาณ4คลิปผู้ชม วันนี้นะ นี่ตรงนี้มันลวดหนามไฟฟ้าแบบเยอะมากผู้ชม เราต้องระวังนิดหนึ่งนะผู้ชม เขาไว้ดักวัวดักควายผู้ชม นี่ อาจจะไม่ค่อยไม่กวดนิดหนึ่งผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้1ถุงปุ๋ยในรถนะ ผมว่าจะไปฝายน้ำล้นแต่ว่า มันไกลเกินไปมันไปไม่ได้ผู้ชม ผมว่าถ้าผมไปถึงจะกลับค่ำไม่แน่นะครับไม่ไหวเลยนะครับ มีโอกาสก็ร้อนนะครับร้อนอบอ้าวเลยนะ นี่ผมมาเจอนะครับผม มันเป็นกระป๋องอะไรผมยังไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ขายได้เหมือนกันนะผมแต่มันมีเครื่องหมายรีไซเคิลด้านล่างนะ ผมเก็บไปด้วยดีกว่าผม นี่สมดูสมผมได้ประมาณนี้นะสม เก็บมาตามถนนหนทางนี้สม ครั้งนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะครับสม เดี๋ยววันนี้จะพาสมถ่ายไปถึง ปากซอยหน้า คลองอีสานเขียวตรงนั้นนะ แต่ตรงคลองอีสานเขียวผมจะไม่ได้ถ่ายคลิปเลยสมเพราะว่าผม เมื่อเดี๋ยวผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ผมจะไปถ่ายที่นาลุงอ้วนนะครับ แล้วก็กลับบ้านนะสม แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะมี วันนี้เราไปสองสถานที่ก่อน สำหรับวันพรุ่งนี้เราก็จะไปหลายสถานที่อยู่นะ ก็จะมีที่ คลองอีสานเขียวบ้านหนอง ไม่ใช่บ้านหนองสมบ้านคอนะ คลองอีสานเขียวบ้านคอแล้วก็ไปที่ถนนทางไปบ้านคอ นะครับสถานที่ที่4เนี่ยเราไปที่ถนน ทางไปบ้านคอสถานที่ที่5เราไปที่ ที่ไหนดีวะผมยังไม่แน่ใจนะครับ3หรือ4ผมยังไม่แน่ใจ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานที่แรกสม สถานที่แรกก็คือตรงนี้สม ที่ผมเดินมายังไม่เจอกวดจากใบสม อาจจะไกลนิดหนึ่งระยะทางในการที่เราจะเดินนะสม ว่าผมเดินมามันก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะสม ตรงนี้ต้นสะเดาแบบดกมากสมดูนะด้านบนนะสม หญ้าตรงนี้ก็เยอะแบบ ขึ้นเต็มเนาะ ตรงนี้ก็มีเสานา อันนี้ก็เป็นต้นสมุนไพรนะสม เป็นต้นสมุนไพรนะสม ตาม ถนนหนทางนะก็จะมีพวก สมุนไพรสม เราควรระวังนิดหนึ่งนะสม มีลวดหนามไฟฟ้าเยอะมากสม เป็นลวดหนามไฟฟ้านะสม เขามาล้อมนะไม่ให้วัวควายเข้ามา แต่เขาล้อมสูงมากสม ผมเคยสัมผัสโดนมันซอสแบบโอ้โห เหมือนไฟซอสเลยนะสม แต่ผมอย่าพูดดีกว่าสม นี่ มันจะดังตรงนี้สม ตักตักตักอย่างนี้สม นี่ มันน่าจะซอสหรือเปล่าสม นี่ ได้ยินเสียงไหมสมมันจะดังอย่างนี้นะ น่าจะช็อตหรือเปล่าสม เราอย่าไปสัมผัสโดนนะสม ว่าน้ำไฟฟ้าก็อันตรายอย่างหนึ่งสมเป็น ไฟฟ้าที่อันตรายที่สุดนะสม เขาไม่ได้ใช้กับไฟฟ้าบ้านเรานะสม บางยี่ห้อเขาก็ใช้กับไฟฟ้า ตามเสาไฟฟ้าเนาะ แต่นี่เขาใช้เครื่องไฟฟ้าเพื่อปั่นไฟฟ้าในการที่จะปั่นไฟออกมา ป่าเราเดินกันต่อสมเดินกันเรื่อยๆสม ตรงนี้แต่ก่อนมีหญ้ามีพวก หญ้ามาเกิดนะแต่ว่าเขามาตัดออกหมดนะสม อันนี้ก็จะเป็นถั่วฟ้าสมถั่วฟ้านะ นี่ แต่ยังไม่แต่มันก็ แก่แล้วสม มันเริ่มแบบ มันเริ่มมีลูกเลยสม ผลมันน่าไม่ใช่ลูกมันผลสมมันเริ่มมีผลมันแล้วนะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะ เป็นช่วงฤดูหว่านข้าวสม ชาวนาเราก็เริ่มไถนาหว่านข้าวสม เข้าสู่เดือน6สมเมื่อวานนี้ก็เป็นวันพฤษมงคลนะสม ผมมันเจอ เหมือนจะเป็นกระป๋องสม สองใบสม เป็นกระป๋องกาแฟนะครับแล้วก็ กระป๋องรวมกระป๋องสองใบนะ นี่สม <laughs> มาเจอเสยตามทางสม วันนี้ผมมาตกปุ๋ยมาเยอะมากสม เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดหมวกสมมันไม่ร้อนสม แดดมันจะจ้านะไม่ร้อนสมดูนะสม เดี๋ยวเราก็จะไปที่ คลองอีสานเขียวตรงนั้นนะ แต่เราไม่ได้ถ่ายที่คลองอีสานเขียวนะสม EP 28นะเราไปถ่ายที่คลองอีสานเขียว แต่ไม่ได้ถ่ายแบบคลองอีสานเขียวนะ ไปถ่ายหน้าลุงอ้วนครับ นี่นะสม ตรงนี้ผมมาหาหลายรอบแล้วนะ วันนี้เราถ่ายตอนกลับนะไม่ได้ถ่ายตอนไปนะส่วนตอนไปหลายละ ถ่ายหลายรอบแล้วนะตอนไปเนี่ย โอ้ผมอยากเจอบักว่าครับผม นู่นบักว่าครับผม ใช่บักว่าไหม บักว่าหรือว่าลูกว่าครับผม ก็จะมีรสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆครับผมเคยกินอยู่นะ ที่ผมถ่ายไปครั้งที่แล้วผมมันยังไม่ค่อยสุกครับผม ว่านะ ปกติผลสุกมันก็ผลดิบมันก็กินได้เหมือนกันนะครับผม นี่ตรงนี้ต้นสะเดาเยอะมากครับผม โอ้ฟืนใครปะ กาฟืนมาไว้ตรงนี้ปะ ผมจะเอาขึ้นรถไปกลับบ้านนะ ล้อเล่นผมล้อเล่นนะ น่าจะเป็นของคนแก่หรือเปล่า อู้ ติดป้ายกับหัวดูสม ใครสอนใครทำวะ ติดป้ายกับด้านสมดู <laughs> ใครวะติดป้ายกับด้านก็เป็นวะคนตาบอดหรือเปล่าวะ ติดป้ายกับด้านเสือเลย แต่ทำไมตรงนี้มันติดป้ายตรงด้านถูกด้านวะ ไม่สมมันน่าจะ กลับหัวหรือเปล่านะสม ตะปูมันน่าจะหลุดหรือเปล่ามันก็เลยกลับหัว โอ้ตรงนี้เป็นคนมาตัดไม้ ตัดไม้เยอะมากเลยว่ะไปทำอะไรไปขายนะสม เอาไปขายเอาไม้ไปขาย นี่ ตรงนี้มันยังไม่มีผลนะสม นี่ต้นลูกว่านะ อยากกินน้ำส้มเหรอสม ผมอยากกินน้ำส้มยิบหายสมตอนนี้นะสม นี่นะผมเตรียมน้ำมาด้วยสม เราก็จะถ่ายคลิปถึงตรงนี้สมเราก็จะปิดคลิปสม เดี๋ยวไปดูที่ตรงนี้ก่อนนะ นี่ตรงนี้สม วันนี้ก็ได้พาครูสมมาเก็บขวด EP 127นะสม127นะ วันนี้ผมก็ได้พาครูสมไปถ่ายคลิปที่เมนนะสมเมนนะ ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย นะครับของเมนนะสมเก็บขวดที่เมนเป็นวันสุดท้ายวันนี้สม นี่ อันนี้เป็นต้นมะม่วงหัวเลวันผู้ชม มะม่วงหัวเลวันนะผู้ชม นี่ นะครับ ดูยางของมันผู้ชม ใช่ยางไหมปะ เป็นพวก น้ำยางของมันหรือเปล่าผู้ชม โอ้ อันนี้ต้นมะม่วงหัวเลวันผู้ชม เป็น ผลไม้ที่กินได้เป็นสมุนไพรเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ ผลมันน่าจะหมดแล้วในช่วงนี้เนาะ มันไม่ใช่ฤดูของมันมันหมดฤดู ผมเจอควันไฟบริเวณนู้นเลยมากผู้ชม โอ้ตรงนี้เขาทำเตาถ่านยังไม่รื้อออกนะ ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือน6ไปเรียบร้อยนะครับชาวนาเราก็เริ่ม จะหว่านข้าวนะ เริ่มไถนาหว่านข้าว เดี๋ยวพาส้มไปดูส้มนะส้ม โอ้บักเขียบมะเขียบ บักเขียบหรือว่ามะเขียบมันกำลังเริ่มออกผลนะ ไม่ใช่ออกผลมันกำลังเริ่มออกดอกส้ม เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะ จอดรถไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเดินดู ไอ้ต้นมะม่วงมันตายส้ม มันแห้งเฉยๆไม่ได้ตาย นี่ ไอ้ต้นมะเขียบนะส้มมะเขียบนะ ใบอ่อนๆของมันนะครับส้ม โอ้ส้มกำลังออกดอกพอดีนะส้มเห็นไหม ดอกเขาจะเป็นสีขาวๆเคยเห็นไหมส้ม เฮ้ เดี๋ยวให้ดูนะครับส้ม ดอกมันจะเป็นอย่างนี้นะ ดอกของส้มก็กินได้เหมือนกันนะ กินให้ดูนะ กินได้กินได้ครับ กินได้นะ แต่มันจะมีแบบ กินแล้วนะ
บ่เต้นผมบ่นั่นเอาหรอก
ฮะ
ขวด เบียร์ขวดเบียร์บ่นั่นเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
มันหน้าบนหน้าปล่อยเปาะ
เอาเลยวะ เดี๋ยวสมก็ ดูตรงนี้สม แต่ว่าดอกนี้มันยังไม่เหมือนดอกก้ามปูนะ มันยังมีลงเหลือนะสม บริเวณนี้ก็ประมาณนี้สม ดูสม ข้างใต้นะ ผมเคยพาสมไปดูรีวิวนะข้างใต้นะ เดี๋ยวลงมาก่อนนะผมมาเจอ คือผักอะไรบ้าง ผักเกษตรน้ำสมเกษตรน้ำนะ เราลงมาดูกันนะสม นี่อันนี้ก็ปลากระเฉดน้ำสม โอ้มันยังมีเหลือสมกระเฉดน้ำนะ นี่ไม่ใช่ต้นน้ำนะจ๊ะ มันคือปลากระเฉดน้ำนะสมนี่ เคยกินสมปลากระเฉดน้ำนะ เป็นผักกระเฉดน้ำสมนี่ ตรงนี้มีดอกบัวเยอะมากสมเห็นไหม ต้นบัวเยอะมากสม อันนี้ต้นงวงช้างสม ต้นงวงช้างนะ หรือว่าต้นงวงไก่สมคนเรียกนะ บางภาษาเขาเรียกเหมือนกันนะสมบาง ภาคนะก็เรียกเหมือนกัน บางบ้านก็เรียกไก่งวง ก้นงวงช้างก้นไก่งวง ต้นงวงไก่ต้น แมงดา แมงดาทะเลสม บางคนก็เรียกนะ ต้นหนวดแมงดาสม แมงดาทะเลนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมากันดีกว่าสม นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้สม นี่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็อากาศก็สวยดีสม ผมอยากเอาสังกะสีตัวนี้ออกไปขายว่ะสม นี่ เอาไว้ทำไมไม่รู้สมนี่ โอเคนะครับ สำหรับพี่ก็ขอตัวลาสมไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสมทำนี้ก็ ต่อไปจะพาสมมาเก็บขวด EP 128นะครับสม128นะ ที่ โอ้ตรงนู้นเนาะ ไม่ใช่คลองแสงเขียวนะครับแต่ไปตรงนู้นนะ เราจะไปถ่ายตรงนู้นไปเรื่อยสม ผมไปคือค่ำเลยสม วันนี้ได้ไม่เต็มรถสม ได้ยังไม่เต็มรถนะ ตายสม นู่นผมไปหาตั้งแต่ตรงนู้นนะ ถนนบ้านผำนึกว่าจะไปหาที่ฝาย ผมแต่ว่าผมเปลี่ยนใจนะผมไม่ไปหาดีกว่า โอเค EP 127สำเร็จนะสมสำเร็จแล้วนะ ต่อไป28 29พรุ่งนี้นะสม EP 29เราจะไปที่ เราจะไปที่อันนี้สม EP 129เราจะไปที่ คลองอีสานเขียวบ้านขอแล้วก็ไปที่ถนนบ้านขอแล้วก็ เสร็จแล้ววันที่30โอ้ไม่ใช่วันที่30ผมก็เบื่อใจเลยว่ะไม่ใช่สม วันนี้วันที่11เนาะ12ก็130นะสมเราไปที่ ศาลาลงน้ำบ้านแก่นที่โรงเรียนจบบริบูรณ์ เราไม่ได้ไปหาที่โรงเรียนไปหาที่ ห้อง พัดโลงสมห้องพัดโลงเก่าๆสมไปหาขวดมันขวดเยอะนะ ไป เดี๋ยวเราไปกันนะสมไป เราดูนู้นนะ